สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่เวสาครับสวัสดีคุณณรงค์ครับดัชนีหนึ่งหนึ่งสองห้า จุดสองหนึ่งนะครับ สี่หมื่นแปดพัน นะปริมาณการซื้อขายใช้ได้นะ สี่หมื่นแปดพัน กลุ่มการเทรดคือ Foreign ขาย หกพันสามร้อยเก้าสิบแปด ล้าน ป๊อปเทรดอ่า ตัวอินสติลขาย สองพันเจ็ดร้อยหนึ่ง ล้าน รายย่อยซื้อ แปดพันเจ็ดร้อยหกสิบแปด ล้านรายย่อยเป็นผู้คุมตลาด ห้าใช่ฮะ หกพัน กว่าฮะ แล้วก็อินสติลขาย สองพันเจ็ดร้อย รวมกันสอง สองท่านนี่คือประมาณ เก้า เก้าพัน ล้าน คนซื้อรายย่อย แปดพันเจ็ดร้อย แล้วก็สถาบันซื้อ สามสามหนึ่ง นะครับแล้วขณะนี้เนี่ยตลาดที่ใน แดกเอง ลงไป แปดร้อยสี่สิบเก้า จุดครับ ในอิตาลี ในอิตาลีลงไป สองพันหนึ่งร้อยสามสิบหก จุดฮะ หกเปอร์เซ็นต์ หก หก หกเปอร์เซ็นต์ นะฮะ สามจุดหกสาม นี่ ครับอ่าอิตาลีสามวันแล้วพี่ อิตาลีนะฮะที่อิตาลีเนี่ย อ่าฮะใช่เพราะว่าลงลงหนักทุกวันฮะลงห้าร้อยลงสี่ร้อยวันนี้ลง สองพัน แต่ตัว ฮะแต่ตัวแดกเองเนี่ยลงวันนี้แปดร้อยฮะยุโรปตอนนี้ลงมา สามเปอร์เซ็นต์ หมดแล้วก็ตัว เอ สิบ ตัวพวกนั้นก็ลงไป สี่เปอร์เซ็นต์ หมดฮะ อ่าราคาน้ำมันบ้างฮะ อ่าผม อ่าเห็นราคาเบนซ์หลุดเจ็ดสิบลงมาหกสิบห้าแล้วฮะ แล้วก็ตัว ดับเบิลยู ที ไอ หลุดเจ็ดสิบลงมาหกสิบเอ็ดแล้วฮะ <laughs> ก็ อืม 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 เนี่ย ใช่ใช่ แย่ ก็ฮะ นะฮะแล้วก็ตัวราคาทอง นะทองวันนี้หลุดมาเล่นที่ สามพัน กับหกสิบหก ขณะนี้ตลาดหุ้นในดาวโจนส์ ลง หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบสี่ เหรียญฮะให้สิบสี่จุดฮะ หนึ่งพันหนึ่งร้อย แล้ว สองเปอร์เซ็นต์ กว่า มัน อ่าผมจำได้ว่าตอน Black Monday เนี่ยนะสหรัฐอเมริกาลงเยอะ ตลาดต่างประเทศอื่นๆอาจจะลงวิตกกังวล คราวนี้เนี่ยทาง ทางคุณทรัมป์ทำให้ทุกตลาดลงหมดเลยนะฮะก็โอเคฮะ เป็นเป็นอะไรเป็นสมดุลของตลาดดีฮะ นะ มองในทิศทางดีฮะมองในทิศทางดีนะคุณ คุณ คุณท่านคุณทรัมป์บอกว่าจะไม่เปลี่ยนแปลงนโยบายนะฮะหลังจีนสวนหมัดนะฮะ แล้วคุณทรัมป์ก็ยังมองว่ายอดขายยอดขาย การจ้างงาน นะครับข่าวที่มาณตอนนี้คือการจ้างงานนั้น บอนด์ยิวหลุด สามจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะนักลงทุนแห่ซื้อพันธบัตร กังวล trade war แล้วนักลงทุนในสหรัฐอเมริกาก็หรือทั่วโลกก็ไม่รู้ฮะกำลังคิดถึงว่า พาเวลคืนนี้ฮะอาจจะมีเซอร์ไพรส์ในเรื่องของ คุณทรัมป์ขึ้นอาจจะขึ้นอาจจะลดอัตราดอกเบี้ย ห้าครั้ง มันก็ไม่ได้ช่วยอะไรบ้างนะลดอัตราดอกเบี้ยห้าครั้งเนี่ย ถ้าภาษีคุณทรัมป์ยังเป็นอย่างนี้อยู่นะฮะแต่ก็ผมคิดว่า อ่ะใช่ ใช่ใช่ อ่ะ เอาผมผมไปต่างจังหวัดแกผมไปต่างจังหวัดมานะฮะ เอ่อที่ต่างจังหวัดที่สิงห์บุรีที่เอ่อผมไปภาคอีสานนะ เมื่อวานนี้พอดีรับสายไม่ได้อยู่ในอยู่กำลังเดินทางกลับ มาจากสิงห์บุรีเข้าเอ้ยไม่ใช่ ผมนู่นนะฮะศรีสะเกษจากศรีสะเกษเดินทางเข้ามา ว่าฮะภาคอีสานทั้งทั้งตลอดทั้งแนวเลยเนี่ย เอ่อ เศรษฐกิจแย่ลงนะฮะเศรษฐกิจแย่ลง เขาบอกว่าเขาคือไปไปคุยกับพวกเจ้าของปั๊มอะฮะ เอ่อเขาบอกว่า รุ่นนี้เนี่ยสงกรานต์คราวนี้ยิ่งแย่ใหญ่เลยฮะเพราะว่าการเคลื่อนตัวการอะไรต่างๆคนมีเงินน้อยลง คนจับจ่ายใช้สอยน้อยลงนี่ภาคต่างจังหวัดนะที่ไปไปจับมา ครั้งนี้เนี่ยตลาดหุ้นไทยนี่ลงแบบนี้เนี่ยนะฮะ ขณะนี้ลงมาปิดที่หนึ่งหนึ่งสองห้าเนี่ย วันที่ แปดถึงจะเปิดเทรดนะฮะแล้วแปดถึงสิบเนี่ยแปดถึงสิบเอ็ดเนี่ยลองดูฮะว่าดัชนี หนึ่งพัน หนึ่งพัน จุดแถวอยู่หรือเปล่านะฮะ หนึ่งพัน จุดนะฮะเหลือแค่หนึ่งร้อยยี่สิบห้าจุดนะฮะ ก็โอเคฮะดูว่าดูไปก็มีนักลงทุนถามผมก่อนหน้านี้นะที่ฟังรายการ หนึ่งร้อยจุดห้า เนี่ยถามบอกว่า เขามี แอล ที เอฟ จะไปเข้า ที อี จี เอส อ่านะฮะให้มั่นคงไหมผมบอกว่าออกขายออกไปซะก่อนเถอะ ไอ้ ที อี รัฐบาลนี่ไงมันก็ ทำ ทำ ทำใหญ่โตมากกว่านะฮะทำเขาใหญ่โตมากกว่านโยบายเขาเพราะฉะนั้นก็ระมัดระวังนะฮะอย่าเพิ่งเข้าสู่ตลาดนะ นะ ตลาดยังเป็นลักษณะของการอ่อนตัวนะครับ เรื่องอุตสาหกรรมในแง่อุตสาหกรรมนะฮะอุตสาหกรรมวัสดุก่อสร้าง อุตสาหกรรมรับเหมาก่อสร้างอุตสาหกรรมบ้านพร้อมที่ดิน อุตสาหกรรมเครื่องใช้นะครับแล้วก็ไอ้ที่ตึกถล่ม ดินทลายเนี่ยนะฮะแล้วคิดว่าจะมา มาฟื้นเนี่ย เคสของคุณทรัมป์คราวนี้เนี่ยนะภาษีคราวนี้เนี่ยจะทำให้คนมีตังค์น้อยลงฮะเพราะนั้นราคาหุ้นในกลุ่มอุตสาหกรรมต่างๆเหล่านั้นเนี่ยยังมีโอกาสค่อนข้างลำบากนะ แต่กลุ่มที่พอเห็นเป็นหน้าจับตาได้เนี่ยนะฮะมันจะเป็นอยู่ในกลุ่ม แต่ เป็นกลุ่มของ ไอ ซี ที นะฮะเป็น Advanced กับ Tool เป็นสื่อสาร นะแต่ชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์อาจจะโดนผลกระทบนะฮะอีกกลุ่มหนึ่งที่ผมเห็น แต่นักวิเคราะห์ยังคงให้เครดิตไม่ค่อยดีหน่อยนะฮะเป็นเรื่องของกลุ่มอุตสาหกรรมแบงค์นะฮะ อุตสาหกรรมแบงค์ดูอุตสาหกรรมแบงค์ K-Bank เองวันนี้เนี่ยนะครับแม้ว่าจะเป็นลักษณะโดนโดนแรงกระทบก็ตามเนี่ยแต่ K-Bank ก็ ยังสามารถยืนได้หนึ่งร้อยหกสิบนะแต่ถ้าจะไปซื้อไปซื้อที่หนึ่งร้อยสี่สิบนะฮะอย่าเพิ่งซื้อตอนนี้รออีกสักอาทิตย์หน้าวันพุธวันพฤหัสอาทิตย์หน้าแล้วค่อยดูกันอีกทีครับ วันนี้ลาแล้วครับเดี๋ยวจะไปดั้งดูว่า ดาวโจนส์นั้นจะลงอีก หนึ่งพันห้าร้อย จุดหรือเปล่า <laughs> ลาครับสวัสดีครับทุกท่านครับสวัสดีครับสวัสดีครับ